ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ร่างปีศาจอมตะของเฉินเซี่ยงอยู่ในระดับเริ่มต้น นอกจากนี้ยังมีเส้นชีพจรหยินหยางศักดิ์สิทธิ์ที่ท้าทายสวงสวรรค์และทักษะสับอันทรงพลังอย่างสุดประมาณ ด้วยปัจจัยทั้งหมดนี้แม้เขาจะอยู่ในระดับ8ขอบเขตนักสู้แต่ยังคงมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเอาชนะผู้เชี่ยวชาญระดับ9ขอบเขตนักสู้ได้ เฉินเซี่ยงเองยังมิคาดคิดว่าปราณจักรวาลที่เกิดจากการผสานธาตุทั้งห้าจะน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนี้เขายังคงตกใจจนพูดไม่ออกเมื่อปลดปล่อยพลังมหาศาลนั่นด้วยการใช้ออกซึ่งทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสัญลักษณะทั้งสี่ เจ้ากำลังจะทำอะไร ข้าเป็นศิษย์นิกายผู้ฝึกตนเชียวนะ หากเจ้า เมื่อเฉินผู้หลงเห็นปราณสังหารแผ่ออกมาจากเฉินเซี่ยง ท้ายที่สุดมันจึงตระหนักได้ว่า ความตายได้มาจ่อรออยู่เบื้องหน้ามันแล้ว แม้เฉินเซี่ยงจะทำลายแขนและขาของมันอย่างละข้าง แต่มันยังมิอาจยอมรับความจริงที่ว่า เฉินเซี่ยงแข็งแกร่งกว่ามัน เป็นไปไม่ได้ ข้าอยู่ในระดับ9ขอบเขตนักสู้มีเพียงแค่ผู้เชี่ยวชาญระดับ10เท่านั้นที่สามารถทุบตีข้าได้ แต่เจ้าอายุเพียง16ปีเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะอยู่ในระดับ10ขอบเขตนักสู้ เฉินฟู่หลงกล่าวพลางตื่นตระหนก ขณะเดียวกันมันกำลังพยายามดิ้นรนคืบคลานหลบหนีไปตามพื้น เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเย็นชา หากข้าอยู่ในระดับ10ขอบเขตนักสู้จริงเจ้าคงกลายเป็นเนื้อบดข้างถนนไปแล้ว เอาล่ะไปลงนรกได้แล้ว หลังจากกล่าวจบเฉินเซี่ยงคำรามลั่นปรากฏปราณไหลทะลักออกจากปากพร้อมกับสายฟ้าสีคราม ภายในสายฟ้าที่บ้าคลั่งยังแฝงไปด้วยรัศมีสายลมที่แข็งแกร่ง อำนาจอันทรงพลังของมันราวกับน้ำตกไหลรินผ่านสวรรค์ทั้ง9ชั้นร่วงหล่นกดทับร่างเฉินผู้หลง เสียงสายฟ้าฟาดดอกจันเปรี้ยงปร้างดอกจันดังลั่นสนั่นไปทั่วพื้นที่ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นยังมีเสียงคำรามของเฉินเซี่ยงที่ชวนให้รู้สึกถึงความกระหายเลือดท่าทางของเฉินเซี่ยงแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาอย่างที่สุดโหดเหี้ยมอย่างที่สุดตั้งแต่บิดาของเขาถูกทำร้าย เขาให้สัตย์สาบานว่าเขาจะสังหารเฉินผู้หลงให้ได้ เจ้าเป็นนักสู้ระดับ9ขอบเขตนักสู้แต่ในสายตาข้าเจ้ามันไม่ต่างอะไรกับมดตัวหนึ่งเผอจงมีความสุขกับช่วงเวลาสุดท้ายเสียเถอะเฉินเซี่ยงคำรามอย่างโหดเหี้ยมเขาใช้ออกด้วยมังกรครามคำรามตามด้วย กรงเล็บมังกรครามหมัดพายุสังหารหมัดพายุสังหารพยัคฆ์สวรรค์ปิดท้ายด้วยหมัดราชาเพลิงเขาใช้ออกด้วยหลายทักษะที่เข้าใจและเชี่ยวชาญโจมตีเฉินผู้หลงอย่างโหดเหี้ยมและต่อเนื่อง เมื่อฝูงชนเห็นฉากที่กำลังเกิดขึ้นเบื้องหน้าพวกเขา ความหวาดหวั่นสั่นสะท้านปรากฏบนใบหน้า ความรู้สึกเย็นเยียบแทรกซึมลึกถึงกระดูก พวกเขาต่างผ่านช่วงเวลาหนักหนาสาหัสเกินจะเชื่อว่า ไม่เพียงผู้เยาว์อายุ 16 ปีมีจะปราณอันแข็งแกร่งอย่างที่สุด แต่เขายังสามารถเอาชนะผู้เชี่ยวระดับ 9 ขอบเขตนักสู้ ไม่ใช่เอาชนะแต่เป็นการทุบตีอย่างทารุณและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีโดยสิ้นเชิง สภาพเฉินฟู่หลงในตอนนี้คล้ายกับลูกบอลโคลนทั่วทั้งร่างตั้งแต่หัวจรดเท้าถูกทุบตีจนแตกหักด้วยทักษะขั้นสูงของเฉินเซี่ยงไม่นานหลังจากนั้นมันก็ตกตายเพราะความทุกข์ทรมาน เฉินเซี่ยงปลดกระเป๋าเก็บของออกจากเอวของมัน จากนั้นจึงเผาศพของมันจนกลายเป็นเถ้าธุลี เฉินเซี่ยงเดินผ่านประตูหลักตระกูลเหยาที่ถูกทำลายโดยเฉินเทียนหูไปแล้ว ตายแล้ว มันตกตายไปเช่นนี้หรือเด็กผู้นั้นมันเป็นสัตว์ประหลาดโดยแท้ นักสู้ชรากล่าวหากมันไม่เห็นความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงเมื่อครู่นี้ด้วยตาของตน มันย่อมไม่มีทางเชื่อว่าเฉินฟู่หลงผู้มีความแข็งแกร่งระดับ9 ขอบเขตนักสู้จะถูกทุบตีอย่างไร้ปราณีจนลงไปกองกับพื้น และยังถูกสังหารโดยนักสู้รุ่นเยาว์อีกแน่นอนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงได้แสดงออกมาเป็นที่ประจักษ์จนเกือบถึงขั้นที่ไม่น่าเป็นไปได้ ทุกคนกำลังมองไปยังพื้นที่ตอนนี้กลายเป็นเงียบสงัดแต่เสียงแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายจากการต่อสู้ยังคงดังลอดผ่านประตูตระกูลเหยาสิ่งที่พวกเขาประสบพบเจอในตอนนี้ราวกับฝันกลางวัน นี่คืออำนาจอันทรงพลังของนักสู้ด้วยการต่อสู้เพียงหนึ่งครั้งผู้คนกว่าหมื่นต่างประจักษ์ถึงพลังนี้ด้วยสายตาของตนเอง พลังอันท่วมท้นที่สามารถพลิกสวรรค์กลืนปฐพีได้ กล่าวได้ว่ามันจะไม่ใช่ตำนานสำหรับโลกของปุถุชนธรรมดาอีกต่อไป เฉินเซี่ยงปรากฏตัวภายในพื้นที่ตระกูลเหยา เขาพบเห็นชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์กระจัดกระจายเกลื่อนพื้นจึงตะโกนขึ้น ท่านพ่อข้ามาเพื่อเป็นมืออีกข้างให้แก่ท่าน เฉินเซี่ยงปรากฏตัวขึ้นแล้ว เหล่าสมาชิกตระกูลเฉินอย่างเฉินเทียนหูและเฉินหาวไห่พลันสั่นสะท้านด้วยความจริงที่เฉินเซี่ยงปรากฏตัวขึ้นที่นี่ หมายความว่าเฉินฟู่หลงไม่เป็นภัยคุกคามแล้ว เป็นไปได้ว่าเฉินฟูงหลงอาจจะถูกเฉินเซี่ยงจัดการไปแล้ว สมาชิกตระกูลเหยาทั้งหมดต่างรู้ว่าเฉินเซี่ยงและเฉินฟู่หลงกำลังต่อสู้กันอยู่เบื้องนอกพื้นที่ตระกูลเหยา แต่ตอนนี้เฉินเซี่ยงเป็นผู้ชนะ หรือหากจะกล่าวอีกอย่างคือ ความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงเทียบเท่าหรือเหนือกว่าระดับ9ขอบเขตนักสู้ เช่นนั้นตระกูลเหยาในตอนนี้สมควรดำเนินมาถึงจุดจบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนี่เป็นไปไม่ได้เจ้าไม่อาจเอาชนะผู้ที่อยู่ในระดับ9ขอบเขตนักสู้ได้ เพียงแค่คนที่อยู่ในระดับ10ขอบเขตนักสู้เท่านั้นจึงจะสามารถเอาชนะได้รวดเร็วเช่นนี้เหยาไงตะโกนลั่นตัวมันคือผู้นำตระกูลเหยาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตระกูลเหยาในตอนนี้ล้วนมีสาเหตุมาจากมัน เพราะมันตัดสินใจกำจัดตระกูลเฉิน เฉินเซี่ยงกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้ากว่า10จ้างปรากฏสายฟ้าสีครามแผ่พุ่งออกจากฝ่ามือพร้อมกับประทับลงมายังพื้นเบื้องล่าง ปราณอันไร้ที่สิ้นสุดพวยพุ่งออกจากฝ่ามือพร้อมด้วยสายฟ้าสีครามแปรเปลี่ยนเป็นฝ่ามือยักษ์สีครามขนาดมหึมาราวกับภูเขาทั้งลูกปรากฏขึ้นและกดทับลงไปยังตระกูลเหยาที่เบื้องล่างฝ่ามือยักษ์นั่นเกิดขึ้นจากรัศมีปราณอันบริสุทธิ์ขนาดของมันกว้างกว่าหลายสิบช่างปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่และมันยังแผ่ปราณที่แข็งแกร่งออกมาด้วยเพียงแค่เหลือบมองมันก็สามารถบอกได้เลยว่า ปราณของเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งมากเพียงใดทันทีที่ฝ่ามือยักษ์พุ่งลงกระแทกบ้านเรือนจำนวนมากถูกบดทำลายพังพินาศผู้คนในตระกูลเหยาหลายร้อยคนถูกกดทับลงกับพื้นกระดูกหลายท่อนในร่างแตกหัก ด้วยฝ่ามือที่แข็งแกร่งจนหน้าหวาดกลัวบดทับร่างของพวกมันกระทั่งเลือดเนื้อกระจัดกระจายไปทั่วทุกพื้นแปรเปลี่ยนมนุษย์ผู้หนึ่งให้กลายเป็นเนื้อบดไปในที่สุดฝ่ามือยักษ์ได้ฝากรอยประทับลึกลงไปในพื้นดิน ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างหวาดผวาถึงขีดสุดกระทั่งหลายคนยังมิอาจทนทานจนต้องอาเจียนออกมาบ้างถึงกับละทิ้งอาวุธในมือตนบ้างถึงกับกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวบ้างถึงกับวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ทั้งหมดนั่นคือสมาชิกตระกูลเหยา ปากของเฉินเทียนหูขดขมวดแน่นเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเพียงไม่กี่เดือนบุตรชายของเขาจะทรงพลังถึงเพียงนี้ เพียงครั้งเดียวเพียงกระบวนท่าเดียวเท่านั้นเฉินเซี่ยงสังหารผู้คนไปหลายร้อยศพก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงเพิ่งใช้ออกด้วยปราณมังกรคราม ด้วยการใช้ออกด้วยปราณอันรุนแรงที่สั่นสะท้านไปจนถึงจิตวิญญาณทำให้เฉินเซี่ยงมีใบหน้าขาวซีดและเริ่มร่วงลงจากท้องฟ้าคนอื่นๆต่างเดาว่าเฉินเซี่ยงต้องเผาผลาญปราณปริมาณมหาศาลเพื่อใช้ออกด้วยทักษะเมื่อครู่ สังหารมันให้หมด พวกตระกูลเฉินเผาผลาญปราณไปมากแล้วเราไม่อาจพลาดโอกาสเช่นนี้ได้ เหยาหงคำรามลั่นพลางกวัดแกว่งกระบี่ทะยานไปข้างหน้า ก่อนหน้านี้ฝ่ายตระกูลเฉินกว่า300คนเผชิญหน้ากับตระกูลเหยากว่า 1,000 คนนั่นย่อมเผาผลาญปราณปริมาณมหาศาล เฉินเทียนหูและคนอื่นๆที่อยู่ในระดับ 8 ขอบเขตนักสู้ต้องปะทะกับนักสู้ระดับ 6 และ 7 ขอบเขตนักสู้มากมายนอกจากนี้เพื่อป้องกันมิให้สมาชิกตระกูลเฉินต้องบาดเจ็บล้มตายผู้เขาต้องสู้พลางถอยพลาง ซึ่งเพิ่มภาระให้พวกเขาเป็นอย่างมากด้วยความจริงข้อนั้นทำให้พวกเขาทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่ราวกับปาฏิหาริย์พี่น้องตระกูลเฉิน พวกท่านทุกคนจงแหลบอยู่หลังข้า เฉินเซี่ยงตะโกนลั่นไม่นานนักสู้ชั้นหัวกะทิของตระกูลเฉินต่างทะยานมาเบื้องหลังเขา ด้วยสิ่งที่เฉินเซี่ยงเพิ่งลงมือไปก่อนหน้านี้ ทำให้พวกเขาทุกคนต่างยอมรับนับถือในตัวเฉินเซี่ยง ท่านพ่อปล่อยไอ้แก่นี่ให้ข้าจัดการเอง ส่วนท่านจัดการกับเหล่าสมุนคนอื่นๆของมัน เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมพุ่งเข้าใส่เหยาหงและสมาชิกระดับสูงของตระกูลเหยาคนอื่นๆ แต่เดิมเฉินเทียนหูและคนอื่นๆต่างกังวลแต่เมื่อพวกเขาเห็นปราณที่แข็งแกร่งดูดันพุ่งทะลักออกมาจากร่างกายของเฉินเซี่ยง พวกเขาทั้งหมดพลันรู้สึกโล่งใจเพียงแต่ในใจของพวกเขายังคงตกตะลึงอยู่ พวกเขาไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเฉินเซี่ยงสามารถใช้ออกด้วยปราณมากมายเท่าใด หมัดศักดิ์สิทธิ์พยัคฆ์ขาว เฉินเซี่ยงทะยานขึ้นบนฟ้าพลางซัดหมัดอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า ปราณสีทองพวยพุ่งออกมาจากหมัดที่ซัดออกไป เพียงพริบตาเดียวมันประสานเข้ากันกลายเป็นหมัดสีทองขนาดยักษ์ใหญ่กว่า10 จ้าง แฝงด้วยปราณสังหารระดับสูงสุดจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ปรากฏเป็นฝ่ามือยักษ์สีคราม แต่ตอนนี้ปรากฏเป็นหมัดยักษ์สีทอง มันแปรเปลี่ยนมาจากรัศมีปราณที่น่าสะพรึงกลัว และรัศมีปราณนั้นคือคุณลักษณะโลหะแห่งปราณที่มีอำนาจทำลายล้างมากยิ่งกว่า ขณะหมัดยักษ์สีทองพุ่งเข้าใส่พลันปรากฏคลื่นปราณไหลทะลักออกราวกับพายุไต้ฝุ่นกวาดผ่านหมู่เมฆชั้นผิวดินหนาขนาดใหญ่ถูกยกลอยขึ้นและพัดไปทางเหล่านักสู้ตระกูลเหยาขณะที่หมัดยักษ์พุ่งผ่านพื้นดิน พื้นดินพลันสั่นสะเทือนเป็นระลอกคลื่นจนท้ายที่สุดเกิดเป็นรอยแยกลึกลงไปใต้ดินหลายแห่งพลังอำนาจของมันสามารถเทียบได้กับขุนเขาลูกหนึ่งที่กำลังถล่ม เหยาไงผู้กำลังเฝ้ามองหมัดยักษ์สีทองอันทรงพลังพุ่งตรงเข้าหาพวกมันพลันตกตะลึงอย่างที่สุดในเวลานั้นนักสู้ตระกูลเหยาทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากับหมัดยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวต่างต้องการหนีเอาชีวิตรอดแต่ มันไม่สามารถทำเช่นนั้นได้มันไม่อาจหลบหนีไปได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ